ป้ายุ้ยจะทำน้ำข้าวโพด ใช้ข้าวโพด 4 ฝักนะคะ เอามาแกะเม็ดออกให้หมด ล้างน้ำ 3-4 น้ำให้สะอาด และป้ายุ้ยก็มีวิธีที่เราจะแกะเม็ดข้าวโพดได้รวดเร็วและง่ายนะคะ ซึ่งป้ายุ้ยทำคลิปนี้ไว้แล้วก็จะแปะลิงก์ของคลิปนี้ไว้ใต้คำอธิบายนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาข้าวโพดตรงนี้นะคะ ไปต้มให้สุกนะคะ เราตั้งน้ำให้เดือด ปริมาณน้ำที่เราต้ม เรากะเผื่อที่จะใช้ไว้ปั่นข้าวโพดด้วยเลยนะคะ เพราะว่าการที่เราใช้น้ำที่เราต้มพร้อมกับข้าวโพดเนี่ย ก็จะทำให้น้ำข้าวโพดเสียหรือบูดยากขึ้น แล้วเราก็ต้มข้าวโพดจนสุกเลยค่ะ ป้ายุ้ยต้มข้าวโพดสุกแล้วนะคะ เราใช้การชิมนะคะ ว่าข้าวโพดสุกหรือยัง แล้วการที่เราต้มข้าวโพดให้สุกก่อนที่จะนำไปปั่น เราจะได้น้ำข้าวโพดที่เวลาเรากินแล้วมันจะไม่ได้รสเหม็นเขียวเป็นรสแบบข้าวโพดดิบนะคะ เราจะทิ้งให้ทั้งข้าวโพดและน้ำตรงนี้นะคะ เย็นสนิทก่อนที่จะนำไปปั่นค่ะ พอข้าวโพดเย็นดีแล้วเราก็จะตักทั้งข้าวโพดและน้ำลงไปปั่นนะคะ เอาความข้นความใสตามที่เราต้องการเลยค่ะ คราวนี้เราก็จะปั่นให้ละเอียดเนียนเลย แล้วเราก็จะกรองผ่านกระชอนตาถี่ กรองให้เหลือแต่กากนะคะ น้ำข้าวโพดที่เรากรองแล้วเรายังเอามาต้มอีกทีนึงนะคะ ใส่เกลือใส่น้ำตาล ปรุงให้มีความกลมกล่อมขึ้นตามที่เราชอบ เราจะต้มด้วยไฟค่อนไปทางอ่อนให้น้ำข้าวโพดเดือดอีกทีนึงนะคะ ประโยชน์ของการต้มในครั้งนี้ก็จะทำให้เราได้น้ำข้าวโพดที่ไม่แยกชั้นนะคะ ก็ยังเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน จะไม่แยกเป็นส่วนใสแล้วก็เป็นส่วนข้นนอนก้นนะคะ และที่สำคัญในการต้ม เราจะต้องคนตลอดเวลานะคะ เพื่อไม่ให้น้ำข้าวโพดเวลาเย็นแล้วแยกชั้นกันนะคะ การต้มยังช่วยให้น้ำข้าวโพดบูดยากขึ้นค่ะ พอเราเห็นควันโชยขึ้นมาอ่อนๆ ขนาดนี้เดือดขนาดนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เราปิดเตาได้เลย ซึ่งในคลิปเรามองเห็นไม่ชัดนะคะ แต่ในการเราทำจริงเราจะสังเกตเห็นได้นะคะ แล้วพอเราปิดเตาแล้วเราก็ยังต้องคนต่อไปเรื่อยๆนะคะ คนจนน้ำข้าวโพดนะอุ่นมากๆเลยนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นถ้าเราไม่คนความร้อนที่สะสมอยู่ในน้ำข้าวโพดเนี่ยค่อนข้างร้อนระอุพอสมควร ถ้าเราทิ้งเอาไว้โดยไม่คน ก็จะทำให้น้ำข้าวโพดแยกชั้นได้ค่ะ ป้ายุ้ยเอาน้ำข้าวโพดแช่ตู้เย็นไว้ 4-5 วัน ก็ยังข้นเนียนเหมือนเดิมไม่แยกชั้นนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอร่อยไม่เกรงใจกับป้ายุ้ย แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ